สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พาเยี่ยมชม การปฏิบัติหน้าที่ของ การตรวจวัดควันดำของจราจร หมวกส้มจราจรกลางครับ เดี๋ยวเอ่ยคำทักทายก่อนสวัสดีทุกคนนะครับผมแจ็คเซอร์ล้อนะครับ วันนี้จะพาเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของ การตรวจวัดควันดำของจราจรกลางนะครับ เดี๋ยวเรามีข้อสงสัยหลายๆเรื่องเดี๋ยวไปไปสอบถามเผื่อหลายๆคนข้องใจเหมือนผมโอเคเนาะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ ตามไปเลยครับ ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ สำหรับการจราจรข้างหน้านี้ ก็จะเป็นการยืนโบกนะครับยืนโบกยืนเรียก ก็จุดประสงค์ก็คืออ่า ดูรถที่ปีเก่าๆนะครับท่านก็จะเรียก นะ เรียกเขาจะรู้ไหมล่ะเรียกอย่างเงี้ยเขาจะรู้ไหมนะครับ ก็จะยืนท่านจะมายืน อันนี้เป็นอันนี้เป็นสิบตำรวจโทนะครับ สิบตำรวจโท มายืน ก็ ดูดูรถที่วิ่งมาจากตรงนู้นนะครับ ท่านก็จะใช้ดุลพินิจในการเรียกอ่ะลองดู รถคันนี้เรียกไหมรถคันนี้ รถคันนี้เป็นของราชการจะไม่เรียกนะครับเป็นของราชการจะไม่เรียก ก็ อ่าด่านอยู่ข้างหน้านะครับจุดตรวจวัดควันดำอยู่ข้างหน้านะครับจุดตรวจวัดควันดำอยู่ข้างหน้า ท่านก็จะมายืนตรงนี้ เพราะว่าเส้นนี้เป็นถนนเส้นพหลโยธินนะครับรถจะยูเทิร์นเยอะมากรถที่ใช้ยูเทิร์นเยอะมาก แล้วก็จะมายืนโบกคอยเรียกรถเข้า มาดูภาพเหตุการณ์ หน้าหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นจุดเดิม ตรงข้ามตลาดสดแยกลำลูกกานะครับ ตรงข้ามตลาดสดแยกลำลูกกา คือจุดตรงนี้มันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ เขาเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์นะครับ ทำเลมันจะเหมาะมากนะครับเพราะว่ารถที่ออกมาจากลำลูกกาไหมฮะ ที่วิ่งมาเนี่ย จะต้องไปยูเทิร์นใต้สะพานนะยูเทิร์น พอยูเทิร์นมาปุ๊บ จะต้องผ่านจุดนี้ทุกคันนะครับ จะต้องผ่านจุดนี้ทุกคันนะครับ แล้วจุดนี้เนี่ยเนี่ยนะครับจุดนี้ป้ายเนี่ยนี่คือป้ายจราไอ้ป้ายรถเมล์ นะครับ ป้ายรถเมล์แต่ท่านจะมาอยู่ตรงหน้าป้ายรถเมล์เลย นะ จะหยุดอยู่ตรงหน้าป้ายรถเมล์เลยเอากลวยมากั้นไว้รถเมล์ รถเมล์จะเข้ามานี่ไม่ได้นะรถเมล์จะต้องออกไปเลนสองนะครับ ผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติหน้าที่สอบถามครับไม่ได้ตรวจสอบนะสอบถาม จุดตรวจมลภาวะ จุดตรวจมลภาวะ พอจุดตรวจปุ๊บนะครับก็จะมี กลวยหนึ่งสองสาม กลวยหนึ่งสองสาม ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์เห็นไหม อ่าอันนี้เป็นรถขยะรถขยะนะครับรถขยะนี่ผมไม่รู้ว่า มี อำนาจพิเศษอะไรไหมในการที่จะขี่ผ่านนะ นี่รถขยะนะ ดูการจราจรเห็นไหมรถเยอะไหม การจราจรคับคั่งมาก นะครับ เหตุผลที่มาตั้งตรงนี้เพราะว่ารถที่ใช้ถนนเส้นนี้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ออกมาจากเส้นลำลูกกานะครับเนี่ยออกมาไหมรถออกมาปุ๊บ จะต้องไปยูเทิร์นยูเทิร์นตรงนู้นนะครับ ยูเทิร์นกลับมาปุ๊บ พอมาถึงตรงนี้ ด่านก็จะตั้งอยู่หน้าป้ายรถเมล์นะครับ ซึ่งสมรภูมิเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าตรงนี้นะครับ มันเป็นร้านเขาเรียกว่าร้านขายของ ร้านขายของของแม่ค้า ร้อยตำรวจเอกจรัญสว่างเนตร ร้อยตำรวจเอกจรัญสว่างเนตร รองสวงานพิสูจน์มลภาวะกองกำกับการห้าบกจร หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตประพฤติมิชอบให้แจ้ง ถ้าใครอยากทราบเบอร์ผู้บังคับการเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ แปด แปด สอง สอง สาม โทรได้นะครับ เป็นเบอร์มือถือถูกต้องฮะ นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้านายมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอยู่ห้านาย ร้อยตำรวจเอกจรัญสว่างเนตร สวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านจรัญสว่างเนตรถูกต้องครับผมท่านเป็นผู้ควบคุมด่านตามป้ายถูกต้องครับผม
ครับครับ ครับ
ท่านผู้กองขอสอบถามได้ไหมครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องในการตั้งจุดตรวจนี่แหละครับ
ครับว่า
มันทำอะไรให้กับอากาศดีขึ้นบ้างครับในการตั้งจุดตรวจ
เราทำตามผู้บังคับบัญชานะครับ ปฏิบัติหน้าที่ตามผู้บังคับบัญชาแต่ว่าเรื่องไอ้คุณภาพดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นมันจะมีตัวชี้วัดของเขาอยู่นะกรมควบคุมมลพิษเป็นเป็นผู้เป็นผู้ไอ้ควบคุมดูแลนะครับ
เป็นผู้ควบคุม
ครับ
ก็
เรามีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาให้มาก็มานะครับ
อ๋อ ก็คือ มัน จริงๆแล้วเนี่ยมันมันน่าจะมีค่าก่อนตั้งและหลังตั้งนะผู้กองใช่ไหมเราถึงจะได้รู้ว่าเออการตั้งจุดตรวจวัดควันดำเนี่ยมันช่วยลดมลภาวะจริงหรือว่าทำให้อากาศบริสุทธิ์จริงหรือทำให้รถที่ควันดำน้อยลงจริงเนี่ยมันน่าจะมีค่าตรวจวัดค่ายืนยันเบื้องต้นนะผู้กองว่าไหม
อันนั้นเป็นเรื่องนโยบายใช่ครับ
เป็นนโยบาย
อ่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องนโยบายไปแล้ว
ครับ
ครับ
แต่แต่แต่ที่แต่ที่ท่านมาทำนี่คือผู้บังคับบัญชาสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่ก็คือปฏิบัติหน้าที่ตามที่คำบัญชาสั่ง
เกิน เกิน ถูกต้องปฏิบัติตาม
ถูกต้องโอเค
ครับครับ
ส่วนค่ามลภาวะมันจะสูงจะน้อยจะต่ำยังไงไม่มีไม่มีเราไม่มีผล
ก็มีคณะกรรมการดูแลอยู่นะครับ
อ่าฮะ
เรื่องเรื่องนโยบาย สิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยก็มีคณะกรรมการผู้ดูแลอยู่
ครับ อ่าก็คือ
ผมก็คือทำหน้าที่ในส่วนที่ได้รับมอบหมายแค่นั้นเอง
อ่าผมเข้าใจแต่ทีนี้ประชาชนเขาสอบถามมาว่าทำไมจุดตรวจวัดควันดำมันเยอะจัง
เยอะจัง
มันเยอะจังแล้วทีนี้เขาอยากรู้ว่าในเมื่อจุดตรวจวัดควันดำมันเยอะมันมีทั่วกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย
ครับ
มันทำให้มลภาวะไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ไอ้ไอ้ป้ายที่อยู่ข้างหน้านี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันทำให้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันลดขึ้นหรือมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงเขาอยากทราบไงผมก็เลยมาสอบถามให้ว่า ในการที่ปฏิบัติของของท่านเราเนี่ยที่พวกท่านปฏิบัติเนี่ย
ครับ
มันช่วยลดหรือว่าช่วยเพิ่มอะไรยังไง
ก็อย่างที่ผมบอกมันน่าจะมีตัวชี้วัดอยู่นะครับเออมีตัวชี้วัดอยู่
ก็คือเอางี้ผมผมสอบถามผู้กองโดยตรงเลย ถ้าผมอยากทราบความแตกต่างว่าการตั้งจุดตรวจกับไม่ตั้งจุดตรวจเนี่ยค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันต่างกันยังไงผมต้องไปดูที่ไหน
ไปดูที่ไหน
ครับระหว่างท่านมาตั้งกับไม่ตั้งเนี่ยผมจะไปดูค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างตั้งกับไม่ตั้งผมจะไปดูตรงไหนครับ
อันนั้นเป็นเรื่องนโยบายแล้วเกินเกินกำลังที่ผมจะจะตอบคำถามได้นะครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องนโยบายแล้ว
อ่าโอเคถ้างั้นก็ประชาชนก็งงต่อไปผมก็งงต่อไป <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เรา ผมมีหน้าที่ปฏิบัติแค่ตรงนี้นะครับตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาแค่นี้
ครับ อ่าผมผมเข้าใจเข้าใจแต่ที่นี้ผมอยากรู้ไงว่า
ครับ
ประชาชนเขาหลายคนเขาอยากรู้ว่าในเมื่อตั้งจุดตรวจวัดควันดำเนี่ยการตรวจวัดเรารู้อยู่แล้วว่าเออคันนี้ดำไม่ดำใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ทีนี้เรามีแนวทางยังไงที่จะมาแก้ไขให้ในเมื่อรู้แล้วว่าดำเนี่ยเราจะมีแนวทางยังไงเพื่อไม่ให้มันดำหรือว่ามันไปเพิ่มมลภาวะเพิ่มขึ้น มีแนวทางแก้ไขปรับปรุงไหมหรือว่าไม่ไม่ไม่อันนั้นไม่ใช่หน้าที่คือหน้าที่เรามาตรวจวัดอย่างเดียว
ใช่ครับหน้าที่ผมตรวจตรวจวัด
ตรวจวัดอย่างเดียว
เกินไม่เกินแค่นั้นเองครับไอ้เรื่องนโยบายพี่อีกหน่วยงานหนึ่งครับ
อ๋อ ครับผมตามนั้นนะ
ครับ ครับผม
ก็คือเจ้าหน้าที่มีออกมาปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ ส่วนหลายๆคนที่ถามผมมาว่า ตั้งจุดตรวจวัดควันดำทั่วกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมันทำให้มลภาวะเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไง อันนี้ไม่มีคำตอบนะเราต้องไปหาคำตอบกันเองผมก็ไม่มีผมสอบถามให้แล้วผมก็ไม่มี อันนี้ผู้กองออกใบสั่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม
ออกใบสั่งอย่างเดียวเนาะ
เป็นหน่วยตรวจวัดอย่างเดียวครับ
ครับ
เกินมาตรฐานไม่เกินมาตรฐานแค่นั้นเอง
อืมอันนี้ผู้กองมาทุกวันไหมหรือว่า
เรื่องเรื่องการออกปฏิบัติหน้าที่ก็คือตามแผนทุกวันครับทุกวันครับ
ทุกวัน อ๋อ
แต่ว่าจุดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตามวงรอบ
อืม แต่ผู้กองไม่ได้ว่าประจำตรงนี้ประจำใช่ไหมจะต้องวนกันใช่ไหม
ไม่ได้ประจำครับนะ
อ่าพอดีมี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าตรงนี้ตั้งทุกวัน ผมก็เลยอยากอยากรู้ว่ามีการ
ก็ อาจอาจจะมีไม่ทุกวันหรอกอาจจะหมุนเวียนกันมาครับ
ก็คือผู้ควบคุมแต่ละคนแต่ละคนเวียนกันไป
ครับผม
อ๋อ ตามนั้นนะครับแต่จุดตรวจวัดควันดำเนี่ยมันเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชา
ครับผม
ที่ให้เจ้าหน้าที่บกจรกองกำกับการห้าเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับการตั้งจุดตรวจวัดควันดำนะครับ ทุกทุกที่จุดตรวจวัดควันดำทุกทุกที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของกองกำกับการห้าบกจรนะครับเข้าใจตามนั้นเนาะ โอเคมาสอบถามให้คร่าวๆนะครับยังไงก็ขอบคุณผู้กองจรัญมากขอบคุณครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมเยียนครับครับ
ครับผมว่าผู้กองอย่าอย่าเห็นว่าผมเป็นศัตรูนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
ผมมาสอบถามผมมาสอบถามระหว่าง
เออ
ผมใช้รถใช้ถนนแล้วว่าผมเป็นตัวแทนของประชาชนด้วย
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ประชาชนเขาถามเขาอยากสงสัยผมก็เอาคำถามที่มาถามให้แล้วกันเผื่อผู้กองมีคำตอบโอเค
ครับครับ ครับ
ก็ได้คำตอบตามนั้น
ครับ
ผู้กองตั้งแต่กี่โมงเนี่ยผมมาตอนประมาณ แปดโมงกว่า
ตามตามตามเวลามันก็คือสิบโมงถึงบ่ายสองนะตามตามเวลาอันนี้ก็คือยืดหยุ่นตามสภาพการจราจรด้วย
สิบโมงถึงบ่ายสอง ครับ
บางที่อาจจะมีรถติดอาจจะช้าหรือจะเร็วแล้วแต่ครับตามตามแผนก็คือประมาณนี้
โอเค ครับ
สิบโมงถึงบ่ายสองครับ
ผมผมอยากแนะนำผู้กองนิดนึงไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
ผู้กองก็รู้อยู่นะว่าเป็นป้ายรถเมล์เนาะใช่เวลารถเมล์เข้าเวลาผู้กองเรียกตรวจตรงนี้รถเมล์มันต้องออกไปเลนสองนึงไง
รถเมล์ คือคือเราเราเราก็ดูอยู่นะเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยครับอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้จริง
<laughs> เออ
เข้าใจประชาชนสัญจรนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เออเราก็ไม่เรียกถึงขนาดว่าจนไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น
อ่า โอเคนะก็ฝากฝากให้ผู้กองตรงนี้นิดนึงอ่ะที่ที่ผมที่ผมมองว่ามันอันตรายสำหรับรถเมล์อ่ะ
ครับ ได้ได้ได้ ก็ เพราะว่ารถเมล์ออกเราก็ชะลออยู่แล้วตอนนั้นแหละเขาระบายครับช่วยกันดูอยู่ช่วยกันดู
ครับ คือ บางทีนะบางทีผมมาหนูรถเมล์จอดอยู่เลนสองคนที่นั่งรอต้องวิ่งขึ้นเลนสองเพราะว่าตรงนี้มันมีรถจอดอยู่
บางบางทีรถเมล์ไม่เห็นเรายังบอกรถเมล์ให้ประชาชนเลยนะครับเออ
<laughs> โอเคตามนั้นขอบคุณผู้กองจรัญมากขอบคุณครับโอกาสหน้าแวะมาเยี่ยมเยียนใหม่สวัสดีครับ
ครับผมครับครับ ครับ
ก็สอบถามให้แล้วนะครับคำตอบส่วนจะได้คำตอบหรือไม่ก็ตามนั้นนะ ผมเป็นคนไปสอบถามให้ เราไม่มีอคติกับเจ้าหน้าที่แค่สอบถามให้เฉยๆนะครับ ส่วนใครจะใช้ดุลพินิจอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่นะครับ การคอมเมนต์หรือใช้คำพูดในคอมเมนต์ผมเนี่ย กรุณาใช้คำพูดที่มันสุภาพอย่าใช้คำพูดหยาบคายและห้ามด่านะครับห้ามด่าเจ้าหน้าที่ห้ามด่าผมด้วย ผมไม่ได้มีอคติห้ามด่าผมห้ามด่าเจ้าหน้าที่ เพราะเจ้าหน้าที่ท่านออกปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับ ไม่มีหรอกครับใครที่อยู่ดีๆแล้วอยากออกมาตั้งเองอ่ะมันทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าผู้บังคับบัญชาไม่อนุมัติมันทำไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนแล้วกันเนาะ โอเคถือว่าแบ่งปันบรรยากาศนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม คลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องแชร์นะครับ ผมแจ็คแซ่ล้อทีมงานนักรบด่านเถื่อน ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนป๋าธรรมราชอาสาชาติขอบคุณทุกคนวันนี้ พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ